อารามใจเย็นหนุ่มเดี๋ยวสลับ ไม่จับในป้อมนะ จับในป้อม
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จับจริงว่ะ
An ally, an enemy has been defeated. Double kill.
You feeling it?
An ally has been defeated.
มาเลยว่ะยีน่า
Defeated an enemy. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Blazing lip gloss.
An ally has been defeated. Double kill.
Trying out different styles.
Down.
โกลเด้นเติมเกม เติมเงิน RoV ถูก คุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติม RoV บนเว็บเร็วที่สุด ใช้แค่ Open ID ในการเติมเท่านั้น และยังมีแพ็กเกจให้เลือกเติมมากกว่า 50 แพ็คที่สามารถเติมได้บริการ 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเงินมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้องโกลเด้นเติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะครับผม
Are on the red team.
Veres
กลับไปกันบ้านก่อน
ออกเซตเดิมได้ไหมเนี่ย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ลุยด้วยกันมันคูณ5
ซิลเลนกลางนะครับผมคุณ ผู้ชม
I designed the packaging for this lipstick, which is sold exclusively through my stream.
ซิลเลนกลางไม่เคยเห็นนะ งั้นผมขอจองที่หนึ่ง อ๋อโอเคได้ครับผมได้เลยได้เลยนิวบอยพรุ่งนี้ใช่ไหม น้องชาย
Be brave trying out different styles.
ยีน่าวะ
It switches up your mood.
ต้นเกมด้วยยีน่า ใจเย็นครับจานยีน่าใจเย็นๆอย่าดึงทรงเยอะ เราอย่าดึงเยอะไง โอ้ยแบบนั้นไม่โดนด้วย ไม่โดนด้วยเอาเดี๋ยว
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
คุณไม่โดนผมก็ไม่โดนคุณไม่โดนผมก็ไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยเลส ผ่านละ อุ้ย
First blood.
มันโลจัดไอฮอนเลย
Enemy double kill.
ควงไม่ทัน
Anyone care for a new look?
เห็นแล้วว่าเลสมันต้องไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาเวทด้วยนะมีเวทด้วยนะ
Beauty varies.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy ultimate.
เฮ้ยสวยได้เอนโซสวยเลย
Shut down.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาปะเนี่ยแพนด้า เอาเถอะเอาเถอะเนาะเอาเถอะ
พันนิช
Makeup brings me the
ยังไม่พร้อม
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
joy of having a thousand different looks.
Slayer has been defeated.
My skin looks even better.
ต้องพยายามเติม บนโดนหนักว่ะ หนักไปบนอะ สวย
An enemy has been defeated.
ไหวปะน่ะ สวยดิสวยทีนึง ซิวโอ้ซิว กระปิดกระปอย
Be good to yourself by taking care of your skin.
ได้นะ
An enemy has been defeated.
สวย เมดคืนดิ เมดคืนเมดคืนเมดคืนเอาคืนให้หมดเอาคืนให้หมด อย่าให้เหลือ
รวมตัว
Be brave trying out different styles. It switches up your mood.
บนทำอะไรกันอะ เอามังกรดีกว่าหนุ่มไอ้หนูอย่าเลย
ถอย
อย่าเอามังกรเลย
ถอย
Beauty varies in form.
ไม่ได้ยังไงวะโอ้ย
An enemy has been defeated.
ซิว สวย
Ultimate.
ได้ซิวสวยเลยไลฮอนไม่ได้คิวสักตัว โอเคไม่เป็นไรครับผม กลับไปกันเลสก่อนแล้วกัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อยู่ว่าเลสอยู่
An enemy has been defeated.
I recommend quality cosmetics during my stream.
An ally has been defeated.
Come watch!
ไปไหนวะยีน่าไปไหนวะ ยีน่าเขาหายปะ ไม่หายละไม่หายละ อะไรยีน่า อะไรครับน่ะ แต่มันเริ่มแรงว่ะยีน่าแรงจังวะ
แนวป้องกันศัตรูหายไป แล้ว
I designed the packaging for this lipstick, which is sold
super creep กำลัง ถูกส่งออกไป
แรงนะยีน่า เฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
เฮ้
You have been defeated.
ย มัวจะดูของ
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
เอ้ย
ใจเย็นๆป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ฝากดูแลป้อมด้วย
เออไม่ทันละบนอ่ะบนไม่ทันละ อารามใจเย็นหนุ่มเดี๋ยวสลับ ไม่จับในป้อมนะ จับในป้อม
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันจับจริงว่ะ
An ally has been defeated.
โอเค
An enemy
สวย
Stay tuned for more beauty and skincare tips.
has been defeated.
สบดาบ
ไม่หนีเอาได้ผมหนีเอาได้โอ้โห
Breathtaking beauty!
Onslaught.
สิ่งที่ยังไม่บรรลุจะต้องถูกสานต่อ ระวังพุ่มไม้ด้วย
แตกแล้วมั้งพอแล้วแล้ว
Your team has destroyed a tower.
กลับละเด้อ
Be brave trying out different styles.
มันเอาซิวมาทำไม
It switches up your mood.
วะ เซลฟิตรายงานตัวโอกาสหน้าเล่นด้วยกันใหม่ครับติดตามให้แล้วขอบคุณครับผมขอบคุณครับคุณ เอออนขอบคุณครับ
Your team has destroyed a tower.
ได้เลยครับผม
ป้อมเลนมังกรของเรา
Beauty is.
ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ไหวปะน่ะแพนด้า
An enemy has been defeated.
ผมปล่อยล่างไม่ได้ครับ
I designed the packaging for this lipstick, which is sold exclusively through my stream.
Dragon has been defeated.
You feeling it? Gah!
เฮ้ยโมเลน
โจมตี Dark Slayer ระวัง Dark Slayer ให้ที
โมเลนรัดดิโมเลนรัดโมเลนรัดโอ้โหมันยังห่วงคีปอีกไอ้หมอนี่ โอ้โมเลนเอ้ยโมเลน
I recommend that suits you.
An ally has been defeated.
My skin looks even better.
Slayer has been defeated.
ฝากดู buff แดงให้ที
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้โมเลน
Enemy double kill.
โอ้โมเลน
My favorite color!
HP เหลือน้อยแล้วกลับบ้าน
Creative makeup is an art.
ก่อน
Breathtaking beauty!
ป้อมเลน Dark ของ เราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ตัวไม่ไหววะ
Gah!
อุ้ยอันตีไม่มาเวนอม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยโผ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โมเลนมันแยกดันแล้ววะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Captivating, right? Huh! Blazing lip gloss!
มันเกิดยังไงวะอี มาแล้ว
ใจเย็นๆ ค่อยๆ ฟาร์มก่อน
เราไม่มีใคร save โมเลนเลยเหรอเฮ้ย
I designed the packaging for this lipstick, which is that suits you!
Shut down.
เล่นดิ
An enemy has been defeated. Double kill.
You feeling it?
An ally has been defeated.
มาเลยว่ะยีน่า
Have defeated an enemy.
Huh!
Dark ก็ได้นะ
ระวัง Dark Slayer ระวัง Dark Slayer เลน Dark ระวังด้วย
คือตี Dark ก็ได้นะจริง
Your team has destroyed a tower.
ระวัง Dark Slayer ระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัว
ตีเลย
โจมตี
Dark ดิ Dark ดิ
กำลังไปช่วย โจมตี Dark Slayer
ไปแล้วกันเวทบอก
Dark Slayer has been defeated.
My skin looks even better.
ได้ประวัติรถเกาะ ดาบแดงจอกอมูรามาสะ
Beauty varies in forms. Blazing lip gloss!
เฮ้ย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Be good to yourself by taking care of your skin.
ไอ้นี่มันอยู่นะ เอนโซอยู่เอนโซอยู่
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
ปล่อยกลางอย่างนี้เหรอเพื่อน
I designed the packaging for this lipstick, which is sold exclusively through my stream.
ฉันขอ buff นะขอบคุณ
อะไรก็เอาครับผม
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โอ้ยยกว่ะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Blazing lip gloss!
An ally has been defeated. Double kill!
สวยดิ
Triple kill!
สวยแล้วใครอ่ะ ยีน่าช่างมันช่างหัวมัน
โจมตีป้อมโจมตี
ยีน่าช่างหัวมัน
Onslaught!
ป้อมศัตรูเลย
Be brave trying out different styles.
Down! You have defeated an enemy!
ป้อม ดิจบดิ
Your team has destroyed a tower!
จบดิ จบดิครับจบดิครับ
Aced!
โอ้โหไลฮอนเก็บเอ็ดจบดิมอเลน นายทำได้เพื่อน เฮ้ย โอ้โห จบบ้านอย่างสวยงามอันตีออกฝั่งหนึ่ง
Victory!
มันก็ต้องตีบ้านแล้วเนาะ ไม่รู้จะทำไงแล้วตอนเนี้ย มอเลนเป็นตัวล่อที่ดีมากครับผม ถ้าไม่จบอ่ะผมว่าเพื่อนด่า <laughs> ชื่นใจมีเพิ่มดาวไหมเนี่ยไม่น่ามีนะผม
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop.